สวัสดีค่ะทุกๆคน มีใครเข้ามาใหม่เพื่อนใหม่ สวัสดีนะคะเจี๊ยบค่ะวันนี้นาเมลี่นักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ จบ
เหล่าผู้ฝึกตนนะคะพี่น้องที่ฝึกกันมาแล้วเราก็รู้ว่าเขาฝึกจริงแล้วเจี๊ยบกำลังจะต้องการทดลองบางสิ่งบางอย่างก็คราวที่แล้วที่เจี๊ยบไปเนี่ยก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันก็เกิดผลดีกับคนที่เข้าทดลอง หลายๆอย่างทีเนี้ย ตอนนี้กับคำว่า act as if นะคะก่อนที่เจี๊ยบจะ run seminar หรือว่า run private coaching ในลักษณะที่ เป็นคนที่จะไม่รู้จักเขาณตอนนี้กลุ่มคนที่มาส่วนมากเราจะมี connection กันคือเราเรียนรู้มาด้วยกันพอสมควรเราจะรู้เทคนิคกันว่าเจี๊ยบอยากจะให้คุณฝึกแบบไหนแล้วคุณก็อยากจะหลุดอะไรทีเนี้ย เจี๊ยบมีอพาร์ตเมนต์อยู่ที่กรุงเทพจุดนั้นจะเป็นจุดที่เจี๊ยบจะให้ทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะ คุณจูนรับคำท้าแล้วคุณเกิดวันคุณจะรับคำท้าอยากให้มีผู้เข้าไป testimonial นะคะคือคนที่เจี๊ยบคัดสรรแล้วว่าเคยฝึกมาแล้วเจี๊ยบจะให้เขาไปอยู่ใน state ของ act as if คือปล่อยวางทุกพันธนาการพลังงาน เก่าๆไม่เอาเราจะเป็นพลังงานของผู้มั่งคั่ง ทีเนี้ยคือเจี๊ยบก็จะเชิญนะคะ testimonial เข้าไปพักที่อพาร์ตเมนต์แล้วก็มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายเสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วเจี๊ยบจะให้เขาอยู่ในสภาวะที่ควบคุมพลังความคิดและควบคุมพลังความรู้สึกเจี๊ยบจะคอยเช็คเขาตลอดนะคะในระหว่างที่เขาเข้าพักคือเขามีความสุขแต่ว่าขออยู่ช่วงหนึ่งที่เจี๊ยบจะเช็คอาจจะเป็นช่วงเย็นๆของวันที่เข้าแล้วก็ช่วงบ่ายๆของวันที่จะออกอะไรอย่างเงี้ย เราจะเช็ค พลังงานกันว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับสิ่งที่คุณกำลังสัมผัสอยู่โดยที่คุณวางสิ่งที่เป็นพันธนาการวางปัญหาต่างๆไว้ใจฝึกจะอยากให้พี่น้องประสบผลสำเร็จไม่ใช่แค่เจี๊ยบประสบผลสำเร็จสิ่งที่เจี๊ยบได้มาเจี๊ยบไม่ได้มาแค่เจี๊ยบคนเดียวขอให้สิ่งนี้มันเกิดผลสำหรับผู้คนที่ฝึกพลังจิตที่จะสำเร็จไปด้วยกันนี่คือความตั้งใจของเจี๊ยบนะจินนะนะก็คุณจูนจินนะแล้วก็คุณซินดี้ตอนนี้คุณซินดี้เป็น base ให้อยู่เป็น base ก็คือเป็นฐานให้อยู่คุณซินดี้รับคำท้าเจี๊ยบที่จะ test สิ่งที่เจี๊ยบกำลังทำเป็นทฤษฎีให้กับผู้ที่ต้องการฝึกพลังของจิตได้ประสบผลสำเร็จซึ่ง เจี๊ยบเรียนมาเยอะมากกับหลายๆครูหลายๆโค้ชเกือบ20กว่าคนคุณจูนบอกให้เจี๊ยบไปหาว่าเจี๊ยบเรียนกับใครมาตั้งแต่เจี๊ยบเริ่มเรียนพลังจิตมาเจี๊ยบเรียนมาเกือบ20กว่าคนแล้วเป็นครูในต่างประเทศซะส่วนมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เจี๊ยบเข้าใจวิธีการฝึกแล้วโดยเฉพาะเราใช้มัน มันทำให้แบบว่าเราประสบผลสำเร็จในหลายหลายเรื่องวันนี้เจี๊ยบได้บทสรุปนะคะว่าการฝึกพลังของจิตเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราจะต้องไปจดจ่ออยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆเจี๊ยบมีสภาวะมีปัญหาแต่เจี๊ยบไม่จดจ่อเจี๊ยบสู้เจี๊ยบทำคลิปวิดีโอเจี๊ยบพยายามโฟกัสไปที่งานเจี๊ยบไม่จดจ่ออยู่กับปัญหาข้างหลังใบเสร็จที่อยู่รอบตัว แต่ว่าเจี๊ยบโฟกัสที่ทางบ้านตอนนี้มีคุณมาดามเกิดวันนะคะมาดามเกิดวันรออยู่ในสายอยู่ที่จะมาแชร์ประสบการณ์มาดามเกิดวันก็เป็นหนึ่งน้องสาวเจี๊ยบนะคะที่เราเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วเจี๊ยบก็พยายามดึงเธอเข้ามาเรียนรู้เรื่องของพลังจิต วันนี้เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ลองถามเธอดูแล้วกันนะคะ ลองฟังดูว่าเธอจะแชร์ประสบการณ์ยังไงเจี๊ยบอยากให้กำลังใจทุกๆคน รวมทั้งให้กำลังใจคุณมาดามเกิดวันด้วย <laughs> สวัสดีค่ะมาดามเกิดวัน
สวัสดีค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขอบคุณมากเลยที่สละเวลาที่จะต้องเข้านอนเร็วมานั่งคุยกันนะคะ ขอบคุณมาก moment นี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เจี๊ยบทำตัวตลกตลกนะคะ ให้ทำตัวร่าเริง แล้วก็ให้ทำตัวไร้สาระบ้างเป็นบางครั้งให้หลายๆคนน่ะเขามีอารมณ์เถิดเทิงไปกับเรา
อ่ะ
เพราะว่าในสภาวะที่เป็นอยู่เนี่ยมันเกิดสภาวะหลายๆอย่างการเมืองฟองสบู่จะแตกถูกปลดงานโคโรนาอะไรหลายอย่างมากทำให้เรารู้สึกกลัวในการมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ค่ะมีผู้โชคดีอยู่ในสายของเรานะคะ คุณมาดามเกิดวัน คุณมีความรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้คะ
โอ้ ตอนนี้ ต้องคอยเอาความรู้สึกนั้นออกนะ เพราะว่ามันก็หวาดระแวงในการใช้ชีวิต เราต้องเดินทาง โดย BTS ซึ่งที่ที่ ไปที่ที่เราไปทำงานมันอยู่ในใจกลาง ที่คนก็เดินทางไปเยอะแล้วตอนแรกเราก็มีความรู้สึกว่ามันอยู่ไกลตัวพอ ข่าว <laughs> การเสพข่าวก็เป็นผลนะฟังเยอะก็ไม่ดี
<laughs>
<laughs> พอ เมื่อเช้าถือว่าเป็นความโชคดีบางทีมันจะมีความรู้สึก แวบขึ้นมาอยู่ที่ อยู่เป็นความกลัว กลัวว่าถ้าเราเป็นอะไรไปแล้ว คนอื่นจะอยู่ยังไงกลัวกลัวความกลัวมันเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้น ในสิ่งที่เป็นแต่พอ ไลฟ์ เมื่อเช้าได้เข้าไปฟังไลฟ์ที่พี่เจี๊ยบคุยกับพี่น้อย
อ่าโอเคไลฟ์เก่า
ก็เป็นไลฟ์ที่ดีนะคะเป็นไลฟ์ที่สุดยอดเหมือนกันไลฟ์นั้นที่อยู่ใน Miracle Come to Me แล้วก็พี่เจี๊ยบก็แชร์มา ก็สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมันก็ทำให้เราหวาดระแวง
อือฮึ
เราก็กลัวแต่สิ่งหนึ่งที่คิด ขึ้นมาได้ทันก็คือว่าเอ๊ะ กูจะกลัวไปทำไมวะ ก็อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเมื่อถึงเวลามันก็ต้องไปเอาเราก็ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดล้างมือดูแลสุขภาพเราให้ดีแล้วก็จดจ่อกับสุขภาพดีและความปลอดภัยของเรา แล้วก็วันนี้ก็ ช่วงเช้าช่วงเย็น เราก็ทำสมาธิแล้วเราก็อยู่กับสิ่ง จะให้เวลากับตัวเอง ให้มากขึ้นวันนี้ถือว่าเป็นความโชคดี ที่ไม่ได้ออกไปไหนเลย
อือฮึเนี่ยนอกจากโชคดีที่ไม่ได้ออกไปไหนประหยัดเงินอีกต่างหากใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ก็ได้อยู่กับ ตัวเองแล้วก็ได้ เช็คตัวเองว่า คือเราไม่ได้มีสภาวะความรู้สึกที่หลุดออกไปมากเราก็สามารถที่ดึงตัวเองกลับมาทัน แล้วก็ สภาพแวดล้อมข้างนอก มันก็จะมีหลายอย่างมากคนก็จะมีความกลัวคือแย่งซื้อเจลล้างมือแอลกอฮอล์ขาดตลาดมาก แล้ว เราก็ไม่มีของสต็อกแต่เราก็มีความ เชื่อจากความรู้สึกว่าเราคนภายในก็ดูแลปกป้องเราแล้วก็จะนำเราไปในทิศทางที่ดีเราต้องเชื่อให้มากที่สุดมันก็เป็นการตอกย้ำ แต่เมื่อเช้าก็ ดูคาร์ดให้ตัวเองก็ต้อง คือใช้คาร์ดช่วยในการนำทางไปในแต่ละวันเพราะว่าบางครั้ง เราก็ไม่ได้ไปสื่อสารกับผู้คน บางทีเสียงสะท้อนจากข้างนอกอาจจะเกิดจากสภาวะความกลัวของเราที่ไปคุยกับผู้อื่นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคุยสื่อสารผ่านคาร์ดออกมาอย่างน้อยมันก็เป็นการพูดคุยกับตัวเราเองเราจะได้รู้ว่าวันนี้ ที่เราจะต้องเฝ้าระวังคืออะไรบ้างเพื่อที่จะไปในทิศทางที่เขาจะนำเราไป ในแต่ละวันเราจะต้องอยู่โดยไม่ต้องวางแผนอะไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการวางแผนมากขึ้นมีเหตุผลมากมายอันนั้นคือ ไม่ใช่พลังงานนำทางไปแต่เป็นอีสันดานที่จะนำทางเรา <laughs> นี่ก็ ปลอดภัยดีก็ดี ก็มีแวบนะมี เอ้ย เขาบอกแถวที่ทำงานเราแถวมสวมีคนเป็นโควิดเข้าไปซื้อยาที่ร้านขายยาแล้วเขาปิดร้านขายยามีแวบขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยกูเข้าไปร้านขายยานั้นตอนนั้น <laughs> แล้วกูก็เดินผ่านไปกินข้าวทุกวันตรงนั้นแล้วที่ที่กูไปกินข้าวล่ะมันก็มีคำถามแต่ โอเค ก็ไม่เป็นไร <laughs> เราก็กลับมาอยู่ที่ตัวเรา ก็ดูแลตอนนี้เลยไม่อยากจะไปรับลูกมากรุงเทพพี่เจี๊ยบเป็นแบบนี้
อือหือก็ท่องมนต์สิท่องมนต์ท่องมนต์แล้วก็ทำในสิ่งที่ต้องทำแล้วก็อย่าปล่อยให้ช่องว่างให้เชื้อโรคเข้ามาจีน่าอย่าลืมนะว่าเวลาที่เราฝึกพลังต่างเทพได้แล้วเนี่ยเราจะมีพลังคุ้มครองตัวเราส่งออร่าออกคุ้มครองเราเนี่ยเราจะถูกปัดเป่าออกจากสิ่งที่เราอาจจะไปโดนเกี่ยวกับเชื้อโรคมันเป็นเหมือนไสยศาสตร์นะแต่มันทำให้เราคือมันเป็นความเชื่อถ้าเราส่งออร่าส่ง
ก็เลยมีความ อืม อืม อืมอืม
พลังงานดีๆคุ้มครองเราหนูก็ต้องเชื่อเขาสิในเมื่อหนูเลือกเชื่อเรื่องพลังงานแล้วหนูก็ต้องเชื่อว่าเขาจะพาหนูปลอดภัย
ใช่ ค่ะ
แล้วไม่ต้องบอกนะพี่ไม่เป็นอย่างหนูพี่ไม่รู้หรอก
ไม่เอาถ้าอย่างนั้นก็ลบเกินไป
<laughs>
<laughs>
ไม่หรอกแซวเล่นแซวเล่นโอเคทีนี้เรื่องโคโรนานี่คือสิ่งที่คุณจินนะพยายามต่อสู้ตอนนี้คิดว่าตัวเองสู้ชนะแล้วใช่ไหม
ชนะแล้วชนะแล้ว
ขอบเอ้ยสุดยอดมากเลยดีใจด้วยเว้ย <chuckles>